ก็สวัสดีนะครับ วันนี้ก็เป็นอีกวันหนึ่งครับที่หยุดอยู่ที่บ้านนะครับ วันนี้ต่อต้นจะ อ่ามาผสมสารนะครับ สารนี่คือฮอร์โมนพืชนะครับ อันนี้ก็สั่งเป็น อ่าสารมานะครับ แล้วเราจะมาผสมเองนะครับ ใช้ทำเองนะครับสำหรับฉีดพืชฉีดทุเรียนฉีดต้นไม้ฉีดผักครับ ดีหมดแล้วครับ อันนี้ต่อต้นจะมานำเสนอนะครับ อันนี้ก็ นี่นะครับเป็นอ่า กล้องไม่ชัดฮะอ่าเป็นกรดอะมิโนนะครับสิบเจ็ดชนิดนะครับ ตัวนี้นะฮะที่สั่งซื้อมา แล้วก็ ตัวต่อไปพระเอกของเรา เนี่ยฮะอันนี้คือกลูโคสนั่นเองนะครับ วันนี้เราจะ นำอ่าสองตัวนี้นะครับ เป็นกลูโคสกับกรดอะมิโนเจ็ดชนิดนะครับ นี่นะฮะเราก็จะชั่งไว้ นี่คือห้าร้อยกรัมนะครับ คือครึ่งกิโลนะฮะแล้วก็ อันนี้คือกลูโคสครึ่งกิโลนะครับ แล้วเดี๋ยวเราจะนำมาผสมนะครับ ใส่ถังหรือกระติกแบบนี้นะ เอามาไว้ใช้งานนะฮะ นี่ก็ เพิ่งจะชั่งเสร็จนะครับ มันไม่มีคนถ่ายให้นะฮะ ก็ต้อง อทำเองทั้งหมดนะฮะ นี่นะครับ ก็เป็น น้ำเปล่าที่เราเตรียมไว้เพื่อที่จะนำมาละลายนะครับ นี่นะฮะ นี่เป็นน้ำเปล่านะครับ ที่เราเตรียมไว้ละลายนะครับ จะเตรียมไว้ใส่ประมาณขนาดนี้ก่อนนะครับ เพื่อที่จะละลายนะครับ แล้วเดี๋ยวเราก็จะนำ กรดอะมิโนนะครับนี่นะฮะมันก็จะเป็นผงหน้าตาแบบนี้นะครับปนๆแบบนี้นะฮะ เอามาเทใส่น้ำเลยนะครับ ประหยัดครับลดต้นทุนได้ครับ แล้วเรา ไม่ต้องเสียเงินเยอะกับการ ซื้อหรือใช้จ่ายอะไรแบบนี้นะฮะ มันก็จะเซฟตังค์เราได้เยอะนะครับ นี่นะฮะ <coughs> แล้วเดี๋ยวเราก็จะคนนะครับ เดี๋ยวไปหาไม้ก่อนนะฮะ
พี่เดน พี่เดน พี่เดน
นี่นะครับ ทีนี้เราก็จะมาคน คนให้เขาละลายนะฮะ คนให้เขาเข้ากัน เราต้องทำละลายทีละตัวนะครับ แล้วเดี๋ยวเราถึงจะ เอากลูโคสนั้นลงไปคนต่อนะครับ ก็ค่อนข้างละลายยากนะฮะ เขาจะจับตัวกันเป็นแบบนี้นะฮะ มองตรงแล้วต้องคนนานเลยแหละครับ นี่นะฮะ ฝากเพื่อนๆที่รับชม ฝากให้กำลังใจกับตอต้นด้วยนะครับฝากรับชมและฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์ให้กับตอต้นด้วยนะครับถ้าไม่อยากพลาดคลิปใหม่ๆนะครับ อันนี้ตอต้นจะมาบอกวิธีการทำนะครับหรือเรียกว่าน้ำตาลทางด่วนนั่นเองนะครับแบบบ้านๆนะฮะ ก็ใช้ฉีดพืชผักได้แล้วนะครับ นี่นะฮะลงทุนแค่ไม่กี่บาทครับ ก็สามารถใช้ได้แล้วนะครับ นี่ฮะ เราก็คนไปเรื่อยๆคนไปเรื่อยๆจนกระทั่งเขาละลายเข้ากันดีนะฮะ นี่นะฮะ หน้าตาและน้ำมันก็จะออกมาประมาณนี้ เดี๋ยวจะถ่ายมาให้ได้รับชมใหม่นะครับ ต่อกันเลยนะครับนี่นะฮะเดี๋ยวเราจะอ่า เทตัวนี้ลงไปเลยนะครับ นี่นะแล้วเดี๋ยวเราก็จะกวนกันต่อนะครับไป เอาให้หมดนะครับเนี่ยนะฮะ อ่า แล้วเดี๋ยวเราก็จะมาคน เพื่อให้น้ำตาลกลูโคสนั้นละลายนะครับ นี่คือการทำละลายนะครับเดี๋ยวเราจะเติมน้ำอีกนะครับ เรากะน้ำไว้ที่ประมาณเก้าลิตรนะครับ เดี๋ยวเราจะมา คนให้ละลายกัน ก็จะได้ฮอร์โมนพืชไว้ใช้แล้วนะครับเพียงเท่านี้ ได้แบบปริมาณจำนวนที่เข้มข้นด้วยนะครับ เราก็จะได้ใช้น้อยๆได้นะฮะสมมุติถ้าใช้สักสองร้อยซีซีแล้วเราทำแบบนี้เราก็จะใช้อยู่ที่ห้าสิบซีซีเราก็ใช้ได้นะครับมันเป็นการ save นะฮะเป็นการประหยัดต้นทุนนะครับ ชอบคลิปแบบนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจกับต่อต้นด้วยนะครับเพื่อที่จะไม่พลาดคลิปใหม่ๆนะครับ นี่นะเราก็คนคนไปเรื่อยๆครับเดี๋ยวบางต้นจะ นำมาบรรจุใส่ถังแล้วเดี๋ยวจะถ่ายให้ได้รับชมนะครับว่าน้ำมันเป็นแบบไหนสีสันหน้าตาน้ำมันออกมาประมาณไหนนะครับ นี่นะตอนนี้ต้องขอตัวคนก่อนเพราะว่าถือคนเดียวมันก็ทำค่อนข้างยากนะครับ นี่นะครับ เดี๋ยวมารับชมกันต่อครับ นี่นะครับก็เรียบร้อยแล้วนะครับตอนนี้ก็ บรรจุเสร็จเรียบร้อยนะครับนี่นะหน้าตาของน้ำมันก็จะออกมาประมาณสีนี้ เนี่ยนะครับ เราผสมเข้มนะครับเราก็จะใช้ฉีดพ่น แค่ห้าสิบซีซีนะครับต่อน้ำสองร้อยลิตรนะฮะ เราก็จะใช้ประมาณนี้หรือใส่หนึ่งร้อยก็ได้ แล้วแต่ท่านที่ต้องการจะให้เห็นผลผลิตดีเร็วอะไรแบบนี้นะฮะ นี่นะครับสองตัวนี้นะฮะ นี่นะที่ได้ทั้งหมดนะครับ มันเข้มข้นเกินไปนะครับ ต่อต้นเลยเติมเป็นสิบลิตรนะครับ เนี่ยนะครับ ก็ถ่ายไม่ได้รับชมแต่เพียงเท่านี้นะครับฝากเป็นกำลังใจให้กับต่อต้นด้วยครับแล้วเดี๋ยวเรามาดูผลกันว่าจะออกมาเป็นลักษณะไหน แล้วเดี๋ยวเรามารับชมกันอีกทีในคลิปต่อไปครับ ก็ฝากกดไลค์กดแชร์ให้ต่อต้นด้วยนะครับฝากกดติดตามให้ด้วยนะจ๊ะ สำหรับวันนี้ก็ บายบายครับ แล้วเดี๋ยวจะ ถ่ายมาให้ได้รับชมต่อเมื่อเราไปทดลองแล้วแล้วดูแล้วว่าเป็นแบบไหนดีหรือยังไงเดี๋ยวนำมาบอกต่อครับ